อาจจะยกมือหรืออาจจะแจ้งมาในช่องแชทได้นะครับ ไม่ทราบมีผมขออนุญาตที่ทางพี่แดงก่อนได้ไหมครับพี่แดงอยู่ไหมครับพี่แดงสุรศักดิ์บุญเทียนนะครับ อ๋อมีพี่อ้วนนะครับ คือพี่แดงยังไม่สะดวกนะครับพี่อ้วนสุทธิธรรมครับเชิญครับ ใครก่อนดีพี่แดงก่อนแล้วกันครับในฐานะที่เป็นคณะทำงานที่ช่วยดูเรื่อง
พี่แดงก่อนไปเลย
เปิดพร้อมกันเลยเอาใครก่อนดีครับพี่แดง
ผม
แดงก่อนนะแดงก่อนอาจารย์แดง
จริงๆ อยาก
ในฐานะที่เป็นคณะทำงานในเรื่องนี้
ฟัง หลายๆท่านก่อน เชิญ
เชิญพี่อ้วนก่อนเลยครับถ้าอย่างนั้น
ครับที่ผมต้องรีบพูดเนี่ยเพราะว่าช่วงประมาณสัก เที่ยงครึ่งติดธุระ ก็ฟังทั้งหมดเนาะประโยชน์มันก็ได้นั่นแหละแต่ว่า บางเรื่องเนี่ย ข้อเสนอแนะ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นยังไงแต่ว่าทางจังหวัดระยองเนี่ยเสนอแนะส่วนใหญ่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ทางด้าน องค์ความรู้และบุคลากรนะครับ แล้วเราก็การทำงานเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบทบาทสูงมากคือสมัชชาจังหวัด ของจังหวัดระยองนะแล้วก็หลายแห่งของทางภาคตะวันออกเนี่ย เนาะไม่รู้ว่า ก็เลยเอามาเติมให้เห็น ฉะนั้นเนี่ย ที่บอกว่าบทบาทสำคัญเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่าเป้าหมาย ที่เราจะไปพัฒนาต่อเนี่ย มัน ว่าเป็นบทบาทของคนกลุ่มนี้เนี่ยแล้วก็มันจะเสริมขยายผลเนี่ย ก็ต้องเสริมศักยภาพคนกลุ่มนี้ให้มากขึ้น เพราะเรื่องเท่าที่ การนำเสนอมาเนี่ยผมเห็นข้อดีเยอะนะครับ แต่ว่าจะจับตรงจุดที่มันยังขาดไปเท่านั้นเอง เนี่ยก็เลยมองเห็นว่าแล้วไอ้ตัวธรรมนูญสุขภาพเนี่ยถ้า เรา ตอนนี้คนเริ่มรู้จักกันมากขึ้นในระดับพื้นที่ เมื่อหลังจากไปส่งเสริม แล้วก็มีการพูดถึงธรรมนูญเชิงพื้นที่ กับธรรมนูญเชิงประเด็น ทีนี้เนี่ยธรรมนูญเชิงพื้นที่กับธรรมนูญเชิงประเด็นเนี่ยถ้า ทำธรรมนูญเชิงพื้นที่ ถ้าไม่สามารถรวบรวมผู้คน ได้จำนวนมากแล้วก็ทางท้องถิ่นเนี่ย ไม่ให้ ความร่วมมือเนี่ยนะ ธรรมนูญมันจะไม่เกิดในที่นั้นๆเลย แต่ว่า วันนี้เนี่ยภาคประชาสังคมภาคชุมชนเนี่ยเขาทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ ประเด็นต่างๆเนี่ยมีมากมายในพื้นที่ ฉะนั้นเนี่ยธรรมนูญเชิงประเด็นเนี่ยผมให้บทบาทสำคัญมากถ้ามันเริ่มต้นทางเชิงประเด็นขึ้นมาได้เนี่ยแล้วมันไปบูรณาการที่หลังก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นรูปให้มันเต็ม ฟอร์มเลยนะครับอันนี้ก็ ชี้แจงให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมเนาะ แต่ภาพรวมแล้วเนี่ยไอ้ตัวธรรมนูญเนี่ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัวธรรมนูญระดับชาติเนี่ย การรับรู้รายละเอียดเนี่ย ภาคชุมชนหรือแม้แต่ผู้นำชุมชนในระดับสมัชชาจังหวัดเองเนี่ย ก็มีการศึกษาน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะศึกษาผ่านการฟัง <laughs> เอกสารที่จะผ่านการอ่านเนี่ยจะมีน้อยฉะนั้นการส่งเสริม ควรจะมีมากกว่านี้หรือว่า ผมคิดว่าถ้าพูดกันบ่อยๆเอาหลักๆให้คนได้รับรู้ว่าไอ้ตัว ว่าด้วยพรบของสมัชชาสุขภาพด้วยธรรมนูญตัวนี้ต้องส่งเสริมให้มากเพราะว่ามันเป็นหัวใจหลัก ของแนวคิด ของนโยบายสาธารณะนะครับก็ผม เพิ่มเติมนิดหน่อยแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่อ้วน มีท่านอื่นอีกไหมครับ ผมเห็น ถ้ายังตอนนี้เนี่ยยกมือหรือว่าแจ้งความประสงค์มาทาง ช่องแชทนะครับถ้าอยากแลกเปลี่ยน มีอยู่ท่านหนึ่งครับผมเห็นรายชื่ออยู่ในนี้นะครับ พี่สมยศอยู่ในนี้ไหมครับ เหมือน
อยู่ครับผม อยู่ครับ
พอดีตอนนี้เดิมเนี่ยเรียกนายกนะครับตอนนี้เนี่ยทราบว่าท่านไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งคราวที่ผ่าน
อ่าแขวนนวมแขวนนวม
แขวนนวม
แต่ยังช่วยงานอยู่
<laughs> พี่สมยศใช้คำว่าแขวนนวม
ได้
แลกมาร่วมวันนี้ก็มาร่วมแลกเปลี่ยนด้วยนะครับทีนี้
ใช่ แล้วก็ผมได้นำทีมที่จะมาต่อยอดเนี่ย
เอาอย่างนี้นะ
ตอนนี้มานั่งร่วมกันเกือบ10 กว่าคน เพื่อที่ให้ก็ได้รับรู้ว่าเราจะเคลื่อนเรื่องธรรมนูญด้วย
อ๋อครับเอ๊ะสอบถามนิดนึงครับในระหว่างที่ ยังรอหลายท่านอื่นๆเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามา เพื่อจองคิวแลกเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เนี่ยทราบว่าบทบาทก็ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับจากผู้บริหารนะครับจากนายกพูดลงคือจากนายกเนี่ยตอนนี้ก็ เห็นท่านพี่สมยศก็บอกว่าตอนนี้เป็นประชาชนคนธรรมดานะครับ อาจจะต้องเรียนถามนิดนึงครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่าท่านเป็นนายกอยู่ค่อนข้าง มีเวลานานแล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆในการไปพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนอยู่เยอะพอสมควรโดยเฉพาะเครื่องมือเรื่องธรรมนูญครับ อยากอาจจะเชิญแลกเปลี่ยนนิดนึงเพราะ ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูในข้อมูลเนี่ยปัจจัยหนึ่งในความสำเร็จของการขับเคลื่อนเรื่องธรรมนูญสุขภาพพื้นที่เนี่ยก็คือบทบาทของผู้นำแกนนำโดยเฉพาะทางผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย ท่านใช้เครื่องมือแล้วก็นี้อย่างไรครับแล้วมันตรงตามนั้นหรือเปล่าตามข้อมูลหรือเปล่ารวมถึง เนี่ย พอพี่สมยศเนี่ย หรืออดีตท่านนายกสมยศเนี่ย ไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ย ธรรมนูญเนี่ย จะยังคง เดินหน้าแล้วก็ทำงานมันไปด้วยตัวกระบวนการไปด้วยตัวธรรมนูญเองเนี่ยเดินหน้าไปอย่างไรและมันจะนำไปสู่ความยั่ง มัน จะ ตอบโจทย์ความยั่งยืนในพื้นที่หากไม่คือ มันมีข้อสะท้อนที่ผ่านมาว่า
ครับ ผม
ไม่มีนายกทำธรรมนูญนายกไม่อยู่แล้วเนี่ยธรรมนูญยังอยู่กับในพื้นที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จะให้พี่สมยศสะท้อนเรื่องนี้หน่อยครับเชิญครับพี่สมยศ
ครับผม ขอเรียนอย่างนี้ครับว่าก็เรียนท่านรองเลขาธิการสุขภาพแห่งชาตินะครับ ผมนี่ก็เป็นเขาเรียกว่า ธรรมนูญชุมชนรุ่นเวียดนามถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้น แล้วก็ ยังรำลึกถึงท่านอำพลจินดาวัฒนะท่านสุทธิพงศ์ แล้วก็อีกท่านหนึ่งผม ที่ล่าสุดนะครับรองเลขาธิการล่าสุดที่ไปเป็นรัฐมนตรี นะครับก็คือว่า ถ้าถามผมว่าการที่เมื่อผมแขวนนวมลง นะครับเมื่อแขวนนวมลงแล้วเนี่ย ธรรมนูญชุมชนยังเดินต่อหรือไม่นะครับวันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะยืนยันได้ ว่าเรากำลังจะ เดินตาม นโยบายเดิมเพราะมันเป็นนโยบายสาธารณะที่ผมไม่เห็นภาพ ให้เห็นที่ไม่ทราบพอจะเห็นไหมครับ
เห็นครับพี่สมยศครับ
เห็นนะแต่ว่าเดี๋ยวตัวท่านนายกเนี่ยตอนนี้เข้าห้องน้ำเดี๋ยวผมจะให้เห็นตัวจริง นั่งก็คือหลังจากที่ผมได้เชื่อมโยงว่า เราจะมีการเปิดพื้นที่กลางนะครับของจังหวัดสตูลเนี่ย โดยท่านนายกเอกชัยหลงขาวเนี่ย จะเป็นคนที่เรียกว่าเปิดพื้นที่สาธารณะในการที่จะทำเรื่องของธรรมนูญชุมชน หรืออดีตจันชีนาธร นะครับเพราะที่เราเห็นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการถูกพัฒนาในหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนาคน ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเป็น เขาเรียกเหมือนกับเขาเป็นการเรียนรู้โดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วก็สามารถเป็นวิทยากร นะครับในของแต่ละหมู่บ้านตำบลได้แล้วก็ทุกคนมีความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ ของตำบลร่วมกัน นายกจึงมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือยอน ยอนนี่หลายท่านอาจจะไม่รู้ฟังนะครับมันเป็นภาษาเกาหลี แต่ถ้าบ้านเรานี่ก็คือเป็นการเชียร์เป็นการให้กำลังใจเป็นการเชื่อ ว่าทุกคนมีศักยภาพมีความดีงามทีนี้หลักการตรงนี้ทำไม ที่ เราต้องการที่จะให้ขยายผลว่า ท้องถิ่นในประเทศเนี่ย ควรที่จะให้มีธรรมนูญชุมชนผมอยากเรียนอย่างนี้ว่า ในท้องถิ่นเนี่ยเนี่ยครับท่าน เอกชัยนะครับเอกชัยหลงขาวนะครับท่านนายก คนใหม่นะครับที่อยู่ในสายงานและก็ยินดีที่จะทำเรื่องของธรรมนูญชุมชนแล้วก็ยังมีท่านรองนายกทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ท่านนักวิชาการท่าน รองปลัดท่านหัวหน้าสำนักปลัดแล้วก็นักวิชาการ พี่เก๋ดาราต่างๆเยอะแยะหมดนะก็คือนี้เพราะว่าเขามีความตั้งใจว่า ต้องการที่จะ ใช้พื้นที่ตำบลเนี่ยในการที่จะต่อยอดเรื่องของธรรมนูญ ทีนี้ถ้าถามผมว่าเหตุผลอะไรที่ ท้องถิ่นเนี่ยเล็กๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่า 8,000 ตำบลในประเทศเนี่ย สามารถที่จะมา กำหนด นะครับ นโยบายแบบการมีส่วนร่วมเนี่ย ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมเนี่ยทุกอย่างมันจะเดินไม่ยาก เดี๋ยวนะครับผมถอดหูฟังก่อนเพราะไม่ได้ยินตัวเอง ทีนี้ เหตุผลนะครับในพื้นที่เนี่ย เหมือนที่พี่สุทธิพงศ์สอนหรือว่า หลายคนที่เคยบอกไม่ว่าจะเป็นพี่จอยก็ตามเนี่ยในชุมชนเนี่ยเราจะมีประชาธิปไตยอยู่สองรูปแบบ เมื่อประชาธิปไตยสองรูปแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะผนึกกำลังกัน แสดงว่าสามารถที่จะเกาถูกที่คันทั่วเรือนร่างของตำบลได้เป็นอย่างดี ผมยกหัวข้อนี้ทำไมครับก็คือหนึ่งประชาธิปไตยตัวแทนที่ถูกเลือกเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นนายกสมาชิกอบตต่างๆเลือกเข้ามาเนี่ย ก็จะมาร่วมคิดว่า จะทำอย่างไรในพื้นที่ของชุมชนเพื่อที่จะให้คน เกิดสุขภาวะ ที่หมายถึงเป็นความสุขทุกมิติ สุขทั้งกายใจสังคมปัญญาจิตวิญญาณไม่ใช่สุขเฉพาะถนนหนทางน้ำไฟน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกอย่างเดียวแต่คนเนี่ยเสื่อมโทรม ฆ่าบุปการีไปหมดแล้วแบบนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะนั้นเนี่ยการกำหนดนโยบายร่วม โดยสองมิติ ที่ว่าก็คือทั้ง สภานะครับสภาถามว่าให้มีความสำคัญไหมครับมีความสำคัญมากเหมือนกันสภาเพราะเป็นคนที่ชาวบ้านเลือกเข้ามา แต่บางครั้งสภาก็จะมีความกล้าวอยู่ในตัว ซึ่งเพราะว่ามีการตกผลึกโดยการอาศัยเสียงข้างมาก เมื่อเสียงเหลื่อมล้ำกันมากคนที่ต่อต้านก็มีเยอะหรือบางครั้งก็อาจจะมีการอนุมัติกันตอนที่ลักหลับพอจำได้นะครับถ้าในระดับชาติ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะมีประชาธิปไตยทางตรง นะครับ คือกระบวนการนโยบายสาธารณะแบบการมีส่วนร่วมซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นการชักชวนผู้คน โดยให้ความสำคัญกับ5เสาร่วม หรือ4เสาหลักถ้าทั่วประเทศที่พูดถึง แต่บังเอิญนาทรเนี่ยจะมีเสาอีกอันหนึ่งที่มาร่วม5เสาร่วมที่ว่าก็คือว่าท้องที่ท้องถิ่น องค์กรศาสนาองค์กรภาคประชาชนภาครัฐหรือเอกชนในพื้นที่ ที่ผมหมายถึงเฒ่าแก่เนี่ย นะครับซึ่งก็อาจจะไม่มีเวลามาร่วมประชุมก็ตามแต่บางครั้งก็อาจจะเสริมอย่างอื่นได้ ท้องที่เนี่ย มีหน้าที่ ที่จะดูแลปกป้องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับ ท้องถิ่น ก็คือ เป็นผู้ที่ พอจะมีงบเป็นการก็เรียกว่าพัฒนา ถ้าสมัยรุ่นผมนี่ผมก็จะตั้งบอกว่า เป็นครอบครัวใหญ่ถ้านาทรเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับพ่อบ้านก็คือกำนัน นะครับนั่นคือสมัยผม ก็คือกำนันก็จะเป็นผัว นายกก็จะเป็นเมียเพราะนั้นผมเนี่ยก็เป็นเมียกำนันมาหลายคน ด้วยเหตุผลมีเงิน มีงบประมาณเพราะนั้นเมียก็ถือเงินให้ผัวไปช่วย นะครับแต่บางครั้งเนี่ยสูตรนี้ มันก็แล้วแต่บริบทของแต่ละพื้นที่เราไม่ได้ไปบังคับบอกว่า จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ย ก็คือถ้าทุกคนเนี่ย มาร่วมมือกัน นะครับที่เราเรียกว่าแกราตนเองหรือจัดการตนเอง ทำงานร่วมกันนะครับทั้งภาครัฐเอกชนทีนี้ถามว่าเหตุผลของการที่เราทำอย่างนี้เนี่ย หนึ่งเนี่ย ทำให้เกิดความกล้าวของสภา นะครับก็จะลดน้อยลงด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อมีการเสนอในสภาท้องถิ่นเนี่ย ว่าเราจะทำอะไรเนี่ย แทนที่เราจะต้องไปอาศัยสมาชิกทั้ง 100% เนี่ย เราก็มีข้อมูลนะครับที่เราทำเป็น นโยบายแบบการมีส่วนร่วมเพื่อกำหนดประเด็นร่วมว่าเราจะทำเรื่องอะไรบ้าง เพราะในตำบลเนี่ย มันธรรมนูญสุขภาพเนี่ยจริงๆทุกเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับสุขภาพหมด ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมการศึกษาการท่องเที่ยวศาสนาเศรษฐกิจสังคม การคุ้มครองผู้บริโภคการจัดการผู้สูงวัยหรือเด็ก นะครับหรือว่า เรื่องของสภาองค์กรชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะมากำหนด ว่าสภาองค์กรชุมชนกับสภาอบต.เนี่ย บูรณาการร่วมกันได้ แล้วก็เก็บข้อมูลอย่างละเอียด ซึ่งในส่วนของนาทรเองขณะนี้เราก็ทำในเรื่องของสสส.ในการเก็บข้อมูลเพื่อให้รู้จักตัวตนของตนเอง ถ้ารู้จักตัวตนของตนเองนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าพูดถึงตัวบุคคลเนี่ยเราก็จะรู้ว่า เราจะมีทั้งคนดีคนสำคัญคนเก่ง แต่ถ้าเราไม่สำรวจเนี่ยเราก็นึกว่าเราเก่งอยู่คนเดียว นะหรือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ต่างๆเนี่ยเรามีทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะมาทำเป็นธรรมนูญชุมชนอย่างนาทรที่เราเคยทำมาเนี่ยที่เราเรียกว่าชันชีนาทร คนกรุงเทพก็ไม่เข้าใจบางคนก็นึกว่ามันเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อใหม่ซัมซุงหรือว่าชันชี
ครับ
นะครับชันชีนี่เป็นข้อตกลงที่มันเป็นธรรมนูญ นะครับไม่ว่าจะไอกระบวนการนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมเนี่ยเครื่องมือในการขับเคลื่อนอาจจะมีทั้งสมัชชามีทั้ง CHIA มีทั้ง DHS หรือว่าอะไรต่างๆหลายเรื่องนะครับแต่ว่าความเหมาะสมของท้องถิ่นเนี่ย ผมคิดว่าการทำธรรมนูญชุมชนเนี่ย มันสามารถที่จะไปตอบโจทย์แผนของอบต.ได้เป็นอย่างดี
ครับ
จะลดความกล้าวนะครับของ การประชุมสภาแล้วก็เกาถูกที่คันทั่วเรือนร่างของตำบลอย่างแน่นอนเพราะวันนี้เนี่ย ผมเนี่ย ที่เห็นคือ ร่วมเกือบ20 ปีนะที่ผมอยู่เป็นนายกอบต.มา2 ตำบลเนี่ยก็ได้ใช้ประสบการณ์ตรงนี้แหละครับว่าเมื่อเราสามารถที่จะสร้างความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของร่วมเนี่ย มันสามารถที่จะเดินและเกาถูกที่คันได้แต่ความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความอดทน ที่จะต้อง อดทนอย่างสูงมากทีเดียวว่าเพราะบางคนก็ไม่กินเส้นกินเฉพาะเนื้อ ถูกไหมครับ เราทำดีก็ <laughs> ไม่ดี แต่เราก็ไม่ปฏิเสธว่าถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะเข้ามาทำงานร่วมเราก็มาเราก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะเสนอให้สช.เนี่ยนะครับ ได้ มีการทำเรื่องของการเปิดพื้นที่กลาง เพื่อถกแถลงพูดคุย โดยเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพและก็ให้นำศักยภาพที่มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันเนี่ยมาเกี่ยวก้อยมาร้อยเรียง แล้วก็นำไปสู่แผนของชุมชน ทีนี้การที่ไปวิเคราะห์มาเนี่ย ถามว่าถ้าถามผมคนที่จะเริ่มทำธรรมนูญชุมชนได้ดีเนี่ยมันก็ทำได้หลายหลายฝ่ายเช่นกันเพียงแต่ว่าเขาจะทำ ไหมเท่านั้นเองแต่คนที่น่าจะสะดวกมากเพราะว่าอาจจะมีงบอยู่ในมือบ้างด้วยเนี่ยก็คือในส่วนของท้องถิ่น
ครับ
บรรดานายกอบต.ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญแต่บางพื้นที่เนี่ยอาจจะเป็นหน่วยงาน อื่นๆที่เขาเป็นแกนนำในการทำธรรมนูญ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะ นำเสนอ
ครับพี่สมยศ
เรื่องราวว่า อยากจะให้มีการ ทำธรรมนูญชุมชนทั่วประเทศแล้วถ้า เห็นว่านาทรยังมีคุณค่าอยู่
<laughs>
นายกเอกชัยหลงขาวยินดีต้อนรับตลอดเวลานะครับ
ครับ
แล้วก็นายสมยศนะครับตอนนี้ผมก็จะเรียกตัวเองว่าป้าหวาสมยศไม่ให้เรียกนายกแล้ว
อืม
ให้เรียกตัวชายอะไรก็ว่าไป
โอเค
ก็ยังช่วย กันอยู่แต่ว่าแกนนำหลักก็คือคณะผู้บริหารชุดใหม่นะครับที่ เขาตั้งใจว่าจะนำพาตำบลนาทอน
ครับผม
เราเนี่ยให้เติบโตต่อไป
ครับผมขอบคุณมากครับพี่สม
ในส่วนต้นผมก็เรียนอย่างนี้ก่อนครับ
ครับพี่สมยศป้าหวานี่คืออะไรครับคำนำหน้า
ผม คุณท่านครับ
นี่หมายถึง
ป้าหวานี่ก็คือเหมือนกับ ลุงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นลุงนะครับ <laughs> แต่ว่าเรียก
คนแก่คนแก่
แต่ทางโน้นก็เรียกป้าหวานะครับป้าหวาสมยศเนาะ <laughs> โอเค
ป้าหวา ว่าภาคประชาชนทั้งหลายก็จะเรียก
ก็ ครับผม ครับขออนุญาตเรียกป้าหวาเลยแล้วกันครับป้าหวาสมยศนะ
ป้าหวายศ เรียกป้าหวาเลยอย่าเรียกนายกเลยเพราะว่ามี
<laughs>
นายกเอกชัยหลงขาว
โอเค ครับผม
และผมก็อยากจะเชิญสชเนี่ยลงมาสัมผัสพื้นที่
โอเค
มาพบกับนายกเอกชัยหลงขาวซึ่งเรียกว่าเป็น นายกรุ่นใหม่นะครับนายกรุ่นใหม่ให้เห็นชัดครับ แล้วก็บรรดารอง